ครับวันนี้ต้อนรับทั้งสามท่านนะครับขอต้อนรับขลุ่ยแอมและดิวสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บแต่ว่าตอนนี้พี่ดิวยังไม่พร้อมนะครับ
ครับ
พี่ดิว
เฮ้ยเดี๋ยวผมกำลังติดโปสเตอร์ให้พี่ขลุ่ยอยู่
ตอน
ขอบคุณมากครับดิวครับทำงานทุกวินาที
ตอนนี้พี่ดิวอ่า แบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มเป็นสถาปัตย์ให้กับ Gift Angel แล้วฮะตอนนี้
ครับผม
มาบ่อยเกิน
ใช่ครับ
ได้ข่าว
เออโปสเตอร์นี่จำได้ไหมครับว่ามากี่ครั้งแล้วนะฮะมีหลายเวอร์ชันมาก
ครับ โปสเตอร์มาหนึ่งสอง
อันเก่าๆก็มีนะ
สามอันใช่ครับใช่ครับ
เก่าๆนี่กี่ปีครับ
ประมาณแปดปีได้ฮะ
โอ้โห
นานขนาดนั้นเลย
อยู่ในวงการนานมากอะดิว
นานขนาดนั้นเลยทีเดียว
นะฮะ
นะ
ใช่
ครับ
ตอนนี้นะฮะทั้งสามท่านมาแล้วนะฮะเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนคุยก่อนเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีชาว Gift Angel นะครับผมขลุ่ยครับเป็นศิลปินจากสนามหลวงมิวสิกนะฮะ
ครับผมนะครับท่านต่อไปเลยครับ
ท่านต่อไป
ครับผมสวัสดีครับผมแอมภูริกุลกิจนะครับ
ครับผมท่านต่อไปครับ
ครับผม ครับครับผมท่านต่อไปครับ
ส่งให้ตัวเองด้วย
ดิวอรุณพงศ์ครับผมก็เป็นศิลปินจาก <laughs> Exact ครับผมแล้วก็พวกเรานะครับผมเป็นพิธีกรจากช่อง Gmm Music ด้วย
จี เอ็ม Music ครับ
อ่า
ใช่ครับก็วันนี้มาในนามของ
นะฮะ
Gmm Music
ใช่แล้ว
ครับผมถามสามหนุ่มก่อนเลยว่านะครับวันนี้เนี่ยมีใครเอาอะไรมาฝากชาวดอนซิงเกิลใหม่ยังไงบ้างแนะนำได้เลยครับ
ครับ
อือฮึ
เอาเลยมาฝากพี่ดิว
ก็
จะเอาตามอายุหรือว่าจะเอาไล่ตามหน้าตา
ตามอายุก็ไปทางนู้นเลยครับผม
ทางไหนทางนู้นเหรอ
นี่นี่นี่เอออย่ามา
นอกห้อง
ผมไม่ค่อยเดือดเนื้อร้อนตัว
เฉยๆเลยพี่
คืออายุที่น้อยที่สุดใช่ไหมก็
อะไรเท่าไหร่นะ
ก็ตามใจแล้วแต่เลยพี่
ต้องเริ่มต้นจากผมนะครับ
ครับผมเอาวันนี้
เอาเอาที่สบายใจครับ
อ้าววันนี้ผมเอาซิงเกิลแรกของตัวเองนะครับชื่อว่าเพลงจะต้องมีสักครั้งสิ
จะต้องมีสักครั้งสี่
ครับ
นะต้องมีสี่ด้วยนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
สิ
ต้องต้องเวลาเข้าไปค้นหาเพลงในจุดต้องพิมพ์พิมพ์ชื่อนี้เลย
จะพิมพ์เซพิมพ์ดิอันนี้จะไม่เจอต้องจะต้องมีสักครั้งสิครับ
ไม่เลย สอเสือสระอีนะอ่ะเพลงนี้นะครับซิงเกิลแรกในชีวิตที่ออกปล่อยออกมาในชีวิตการเป็นนักร้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยมีโอกาสร้องเพลงให้กับคุณหมอเอิ้นพิยดา
อ่าซิงเกิล
ที่เขาล่าสุดเขาทำโปรเจกต์ Club Friday เนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ผมเคยร้องเพลงให้เขาหนึ่งเพลงชื่อว่าเพลงเธอเท่านั้น
อืม
แล้วเราก็ทำเพลงมาเรื่อยๆคือตอนนั้นมันยังเป็นการ featuring ผลงานคนอื่นอยู่
ครับผม
แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนตอนนี้ได้เป็นเพลงที่เป็นตัวเราจริงๆเพราะเราแต่งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองด้วย
ครับผมนะฮะ
นะครับก็เป็นเพลงนี้ฮะ
อันนี้คือการทำงานกับเพลงนี้เราทำเต็มตัวเลย
ใช่ครับเป็นมุมมองที่เป็นเรื่องราวความคิดในแบบของผมเลย
ครับผมเนื้อหาเพลงนี้มุมมองเป็นยังไงครับผม
ครับ จะต้องมีสักครั้งสิ่งที่พูดถึงความรักของคนที่ไม่ยอมแพ้ฮะแม้ว่าบางทีเนี่ยมันผ่านเวลามาเนิ่นนานจนควรจะรู้ตัวว่าน่าจะล้มเลิกไปได้แล้วแต่คนนี้เขายังคงเชื่ออยู่ว่าถ้าไม่ยอมแพ้ยังไงก็จะต้องมีสักครั้งสิ่งเกิดขึ้น
นะครับผมนะอันนี้มาถึงแอมก่อนแอมตอนนี้เนี่ยหลังจากที่มีเพลงปล่อยออกมานะครับผมมีเพลงอะไรบ้างครับที่ที่ปล่อยออกมากันก่อนหน้านี้
ครับผม ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ถ้านานมากๆเลยก็คือภวังค์คือซิงเกิลแรกนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาก็จะเป็นแค่คำว่าอภัยเพลงเพลงประกอบละคร
ภวังค์ อ่า ครับ
เพราะมาก
เรื่องกุหลาบซาตาน
เพราะเพราะ
อืม
ครับผม แต่ว่าก็นานมาพอสมควร
ครับ
ถ้าใครถามถึงซิงเกิลใหม่ก็คาดว่าเร็วๆนี้นะครับ รอติดตามชมดูนะ
อ่า
เย
ครับ เย้
เพราะว่า
ดีใจดี
เพราะว่าชาวดอนเขาคิดถึงกันมากนะ เพราะตอนช่วงตอนช่วงที่แอมปล่อยซิงเกิลออกมาทั้งสองเพลงนี้นะฮะเรียกได้ว่าติดหนึ่งในห้อง
ใช่ใช่ใช่
Gift Angel ทั้งสองเพลงด้วย
เฮ้ยจริงเหรอขอบคุณครับ
ครับ
อืมเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
นะฮะ
ไว้ไว้โอกาสถ้ามีเพลงใหม่มาอย่าลืมช่วยดันด้วย <laughs> ชาวดอนทุกคนนะครับ
ต้อง ต้องต้องแบบว่าเรียกได้ว่าต้องเอามาเปิดให้ฟังนะฮะชาวอุดรเขาจะแบบยังคิดถึงแอมอยู่ไหมอะไรเงี้ยต้องดูอีกทีหนึ่งนะ
อ่า
คิดถึง
ฝากพี่ๆ Gift Angel ด้วยนะครับ
ได้ครับผมนะอ่าตอนนี้ผลงานอย่างอื่นนะครับของแอมในช่วงนี้
ผลงานตอนนี้ก็เป็น วี เจ รายการ Music Request ครับผมทางช่อง
ครับผม
Gmm Music ครับ
ครับ
ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับแล้วก็สำหรับเดือนนี้กุมภาพันธ์แนมรับหน้าที่ในวันพฤหัสบดี
อ่า ครับ
วันอื่นก็จะเป็นศิลปินคนอื่น
ครับผม
เวียนกันไปเพราะว่าถ้าเห็นหน้าแอมทุกวันก็คงจะเบื่อ
<laughs> นะมาไม่เบื่อหรอกฮะมีละครด้วยใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับ
นะ
ครับ
อีสานระวีช่วงโชตินะครับตอนนี้กำลัง
อ่ะครับผม
on อยู่เลยแอมกำลัง on อยู่
อ่ารับรับรับบทเป็นอะไรฮะตอนนั้น
วันนี้เหรอ
อืม
วันนี้ไม่มี
เออ
มีพุธพฤหัสพุธพฤหัสที่แล้วก็มีหอมแก้มพี่นุ่นอ่ะเอาไง
มีตบจูบไหม
อ่า
อ่าไอ้ยาไอ้ยานุ่นไหน
นะครับ
เออ
นุ่นนุ่นนุ่นเนี่ยครับนุ่นวรนุชเนี่ยครับ
โอ้
ครับผม
<laughs> นะก็มีผลงานละครนะครับพิธีกรช่วงนี้ก็อย่าลืมติดตามเพลงของแอมเร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
มาถึงสุดหล่อครับผมท่านนี้เขาได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่บ่อย
ครับ ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับผม ครับผมก็ประมาณนึงประมาณนึง
นะฮะ
คือ
ประมาณ
แล้วได้เจอ
คือเดิน
หนึ่ง
กันไม่
เข้ามาแล้วหาน้ำได้เลยอ่ะ
ครับ
ก็คือไม่หายเหงาว่าคือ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 ไม่หายเหงาอะไรวะไม่เหงาไม่เคยเหงาเลยเวลามาขึ้นนี้ที่ไรก็อบอุ่นทุกที
อ่า
ครับผม
ครับ
ครับ
มาถึงคุณดิวครับผมซิงเกิลที่กำลังปล่อยออกมาในช่วงนี้คือเพลง
ครับ ล่าสุดเลยก็เพลงคำว่ารักของเราต่างกันที่ featuring กับน้องนทด้วย
นะครับผมโอ้โหเพลงนี้ดัง
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับผมแล้วก็เคยขึ้นอันดับหนึ่ง Gift Angel มาแล้ว
ว้าขอบคุณครับขอบคุณครับผมก็ ไม่คือเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ผมผมก็ทำสุดตัว
ครับผม
คือผมได้เพลงนี้ผมผมเพลงนี้ผมก็ไปคุยกับพี่โปรดิวเซอร์ว่าเฮ้ย
หน้า
ครับผม
หน้าที่ที่ production นี่ยกเว้นอะไรบ้างครับที่ไม่ได้ทำ
ยกเว้นยกเว้นเขียนเนื้อกับทำทำเพลงอะครับแต่ว่าผมบอกเขาว่าผม
ครับผม อยาก
มีเรื่องแบบนี้ผมต้องการจะสื่อสารแบบนี้
อ่ามีอะไรที่เป็น อ่าครับ
ผมไปเล่าเรื่องให้โปรดิวเซอร์ฟังแล้วผมก็ได้เพลงนี้มาแล้วคือเนื้อเพลงพออ่านรอบแรกปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม ครับ
มันมันมันได้ทั้งหมด
อืม
ในในในสารที่เราอยากจะบอกแล้วอ่ะเราก็จะมีการเพิ่มเนื้อเพลงหรือการเติมคำที่เรารู้สึกว่ามันออกมาจาก
ครับผม
feeling ตอนนั้นน่ะไปในตอนร้อง
อืม ครับผมมันออกมาจากชีวิตจริงด้วยไหมฮะ
ส่วนหนึ่งครับ
ครับผม
ผมเชื่อว่าทุกคนเป็นแบบนี้แหละผมว่าแต่ว่ามันวิเป็นเป็นเป็นวิธีคิดของผมที่ผมมองความรักเวลาเรา
อืม ครับผม
เลิกกันไปแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเฮ้ยเธอผิดฉันผิดเธอผิดฉันผิด
อ่า ครับผม
คำว่าคนเราไปกันไม่ได้เพราะว่าเราทัศนคติไม่ตรงกัน
ครับ
คำว่ารักของเรามันต่างกันนะแค่นั้นเอง
อืม นี่นะมี มีช่วง พี อาร์ ว่าจะสามท่านจะมาใน Facebook นะเขามีคำถามมาว่าทำ ทำไมถึงได้เลือกน้องโน้ตมา featuring ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คุยรู้เรื่องไง
คือเรื่องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่เจอ
คือคุยคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องแล้วแต่คุยกันว่ารู้เรื่องกันสองคน
ใช่เนี่ย ถูกต้อง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยนะฮะรวมทั้งน้องแอมด้วยเนี่ย ได้แบบ sample เสียงตัวเองให้กับชาวดอนได้ฟังผ่านวิทยุได้ไหมฮะสักคนละท่อนนิดๆหน่อยๆอ่ะ
ลาลาลาประสานไหมประสานไหม
รู้ หมดเวลาฉันมันนานแต่ว่าใจฉันต้องการอยู่รอเธอที่เดิมจะไม่ยอมหมดหวังจะต้องมีสักครั้งสิที่เธอจะรู้ตัวว่าควรจะรักใคร
อ่า
เนี่ยมันไม่มีลายประสานนิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้โห
อ่า
ของจริงของจริงของ
ต่อเลยครับ
ต่อเลยใช่ไหมครับ
จริง
ครับผม
ก็เพราะเธอคือทุกสิ่งก็เพราะเธอคือทุกอย่างก็ไม่มีทางจะลบเธอจากหัวใจ เมื่อรักนั้นคือทุกอย่างแค่คำว่าอภัยทำไมฉันจะให้เธอไม่ได้
ว้า
อ่า
ว
โอ้โห
พี่ดิว
ของผมอ่ะ
สังเกตว่าจะมีเสียงรักยมนะครับคอยประสานอยู่ตลอด
ของผมของผมอ่ะ
ครับผม
หนัก
ครับ
เป็นโน้ตให้ทีดิ
อ่าแอมจัดไปในฐานะที่รุ่นเดียวกับนท
เออ เป็นโน้ตให้ทีดิ
อ่ะพี่ลองของพี่ก่อนถ้าเป็นโน้ตได้จะเป็นให้
เออ
อ่า
เธอแปลคำว่ารักไม่ตรง กับฉัน แค่เรามองรักด้วยสายตา ต่างกัน ฉันรู้เพียงแค่เธอ
เพียงแค่เธอ
คือโลกของฉัน ขาดเธอ เหมือนขาดใจ แต่ไม่รู้ใจคนอย่างเธอ
ขอบคุณขลุ่ยนะครับขอบคุณแอมนะครับขอบคุณดิวนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แต่ว่าใจฉันต้องการอยู่รอเธอที่เดิม